สวัสดีครับ ผมริชชี่ไทม์เตอร์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้แนะนำการใช้ ทู in วัน โต๊ะเลื่อยของเจมาตัวนี้ที่มีเลื่อยแล้วก็มีเราเตอร์หรือว่า trimmer แต่ว่ามาทำ trick trick เล็กๆน้อยๆนะครับของเจ้าไม้ที่เป็นลักษณะไม้แผ่นเล็กๆบางทีเราซอยมาแล้วมันจะมีลอนๆใช่ไหมครับเราก็มาทำเป็นใส่ชิดไปในตัวได้ครับโดยใช้ trimmer เก็บขอบโดยใช้ดอกกัดตรงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เอา ตัวรั้วของรั้วตัดอย่างเงี้ยนะครับมาดัดแปลงเพิ่มรั้วทำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมเอาโต๊ะ ทู in วัน ของ เจมา ก็คือมีทั้งเราเตอร์และ trimmer แล้วก็มีทั้งเลื่อยแล้วมี cross cut ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควรก็จำหน่ายไปเยอะแล้วเอามาทำคลิปกันบ้างวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้จริงๆมีเลเซอร์ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขอถอดดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ให้ท่านเห็นสภาพการใช้งานด้วยนะครับ ครับตัวนี้ผมเพิ่ม soft start เข้าไปครับแต่จริงๆตัวเขาไม่มีนะครับเดี๋ยวเราเปิดได้เลย ครับมันจะค่อยๆขึ้น ครับบางทีไม้เนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องผ่าซอยให้ได้ขนาดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีรอนหรือว่ามีรอยฟันเลื่อยนะครับโดยเฉพาะการลิฟหรือว่าการซอยเนี่ยนะครับก็จะเห็นฟันเลื่อยแต่ว่าเรามีวิธีเก็บครับเดี๋ยวเรามาทำวิธีเก็บกัน ครับอย่างไม้ที่เราซอยมาจากเลื่อยวงเดือนอย่างเงี้ยเราเราเข้าเครื่องซอยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นไม้มันจะมี ความเป็นเขาเรียกว่า รอยรอยเลื่อยนะครับรอยคลองเลื่อยอย่างเงี้ยเป็นลอนๆนะครับข้างๆนะครับถ้าความละเอียดไม่มากเนี่ยอันนี้จะเห็นชัดเห็นไหมครับเป็นลอน ถ้าเราใช้กบผิวก็ได้นะครับเก็บถ้าเป็นงานเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอา trimmer ที่ติดกับโต๊ะตัวนี้นะครับโต๊ะเอา trimmer เนี่ย เป็นตัวดอกกัดตรงก็เหมือนกบนะครับใสเก็บเลยมันก็จะเร็วดีนะครับเดี๋ยวเราใช้ trimmer เก็บขอบเอาก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะใช้ดอกกัดตรงแบบนี้นะครับ เก็บขอบนะครับตรงนี้ใช้ความความสูงของข้าบ่ายก็ให้พอดีหรือว่าให้มากกว่าความหนาไม้เนี่ยอันนี้พอดีพอดีแต่ว่าเกินกว่าสักสองสามมิลหรือว่ายาวกว่านั้นก็ได้เนี่ยครับผมจะเก็บขอบนี้ไป อันนี้ใช้ดอกกัดตรงนะครับ ครับตรงนี้ของเจมาตัวโต๊ะเลื่อยมีทั้งเลื่อยแล้วก็มี trimmer หรือว่าเราจะติดเพจเราเตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ครับตรงนี้เราก็ใส่หัวกะโหลกใส่รั้วเข้ามานะครับตัวนี้เราขยับได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำแท่นหน้ากับแท่นหลังให้เหลื่อมกันนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้แหวนรองนะครับผมก็ถอดรั้วออกมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมใช้แหวนรองนะครับให้รั้วนั้น เหมือนยื่นออกมานะครับแล้วเราก็เอาตัวความหนาของการกินเนี่ยเอาตัวรั้วนี้เป็นหลักนะครับ เมื่อกี้นี้เราลองสองตัวล่างแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองตัวบนอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เอาละครับสามจุดนะครับ สองจุดล่างแล้วก็ตัวบน เอาละครับอันนี้ก็จะยื่นเกินออกมาแล้วใช่ไหมครับ ครับทีนี้เวลาเราตั้งเราก็เอาสันคมมีดหรือว่าคมดอกเนี่ยให้เสมอกับตัวตอนออกเอาไม้ออกเนี่ยนะครับตัวนี้ เราก็ตั้งอ่าเอาครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกรั้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้มีช่องแสงเกิดขึ้นก็คือตัวนี้นะครับที่เรากินเข้าไป นี่แหละครับคือคือการเอาตัว trimmer หรือว่าเราเตอร์ใช้ดอกกระตองประยุกต์มาเป็นเครื่องใส่ชิด นะครับอันนี้ก็คือเราใช้เลื่อยไม้ซอยไม้แล้วถ้าเกิดไม้มีรอนนะครับเราก็เอามาใส่ชิดแทนนะครับ ครับสำหรับ trimmer หรือว่าเราเตอร์เนี่ยนะครับเราก็มาเสียบแล้วเขาก็จะใช้ปลั๊กของเขาด้านหลังนี่ตัวนี้นะครับ ครับทีนี้เราก็มาใช้ปลั๊กตรงนี้เลย อันนี้คือรอยฟันเลื่อยนะครับ ไปอันนี้ผมเอาชอล์กทาให้ท่านเห็นจะได้เห็นได้ชัดขึ้น นะครับอ่าอย่างเงี้ยครับเวลาไปทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ใช้กบผิวเก็บถ้าเกิดว่า ดี ไอ วาย หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านทำเยอะๆจะใช้ trimmer หรือว่าเราเตอร์กัดตรงเนี้ยช่วยได้นะครับเดี๋ยวเราใช้ดอกกัดตรงช่วยครับ ครับถ้าเกิดเราใช้รั้วซอยรั้วตัดจากเลื่อยแล้วมีรอยเราก็เอาไปใช้ trimmer เราเตอร์เก็บ ทำเป็นเครื่องใส่ชิดเหมือนประยุกต์ไปนะครับ ถามว่าเร็วกว่ากบผิวไหมเร็วกว่าก็ถ้าทำเยอะๆเนี่ยครับจำนวนแผ่นหลายๆแผ่นเนี่ยมันก็จะทำให้เก็บงานได้เร็วขึ้นนะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับโต๊ะ ทู อิน วัน เนี่ยมันจะมีตัว เขาเรียกว่า cross cut ถาดช่วยตัดแล้วก็มีตัวนี้รั้วเนี่ยเลื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ปรับองศาได้เช่นกันนะครับปรับเดี๋ยวเราก็สามารถปรับได้แต่ว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะตัดไม้สมมติสั้นๆเนี่ยมันดูอันตรายใช่ไหมครับรั้วเนี่ยบางทีมันช่วงสั้นๆหรือว่าอย่างเงี้ยนะครับเราก็ หา รั้วเนี่ยผมหาไม้มาเสริมนะครับรั้วเนี่ยมันทำให้เข้าไปใกล้ ใบเลยนะครับใบให้ลงนี้เลยก็ได้ครับเวลาตัดไม้มันจะเศษไม้จะไม่ได้ไม่ตีเรานะครับ เราอาจจะยึดเกียร์ปล่อยเลยก็ได้นะครับ หรือว่าอันนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมยึดแคลมไว้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ปรับได้นะครับปรับให้ตั้งฉาก อ่า เอาละครับได้ฉากแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ ครับนี้เราก็ได้รั้วที่รั้วเสริมแล้วก็จะปลอดภัยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรับไม้เดี๋ยวเราตัดให้ตัวร่องใบเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเปิดร่องแรกกันเลยครับ เนี่ยครับเราได้ตำแหน่งแนวเลื่อยของเราแล้วทีนี้ถ้าเราจะตัดความยาวยังไงครับเราดูแนวเลื่อยของเราก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่ผมจะตัดหัวไม้ก่อนไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวตัดหัวไม้ด้านหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ครับหรือว่าถ้าจะทวนเช็คฉากหน่อยก็ได้ครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ มีตัวตัวพาแบบนี้มันจะดีกว่าตัวเป็นร่องแบบนี้เป็นร่องนี้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับขยับมาใช้ในร่องแต่ว่ามีพาอย่างนี้มันจะดูแบบ ดูสำหรับเหมาะสำหรับ ดี ไอ วาย นะครับอ่ะอันเนี้ย นี้ได้ไม้แล้ว ครับผมตัวนี้ก็เป็นเหมือน ดี ไอ วาย ที่ผมพยายามแนะนำกันนะครับแล้วก็เอามาทำให้งานไม้นั้นง่ายขึ้นนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม